ไปรถไฟไม่ได้แล้ว
น้องง่วงนอนแล้ว รถไฟลืมอะไรหรือเปล่า
รถไฟลืมใส่รองเท้าหรือเปล่า
รถไฟลืมใส่รองเท้าหรือเปล่า
รถไฟใส่รองเท้าเร็ว
ออกไม่ได้ รถไฟรับเชิญออกไม่ได้
ออกก่อนก็ไปใส่
ถอดออกข้างล่างสิ ถอดออกทางข้างล่างเหมือนถอดกางเกงอ่ะเออนั่นแหละ ค่ะ
ขนมใหม่ ขนมใหม่
เติมน้ำมัน
เติมเติมน้ำมันกัน เติมเสร็จแล้ว รถไฟไม่อยากใช้รองเท้าค่ะ
รถไฟไม่ใส่รองเท้าแล้วรถไฟจะเหยียบ รถไฟของจริงมาแล้ว หางขบวนต้องไปดูรถไฟก่อน น้องแก้มต้องไปดูรถไฟก่อน น้องแพรวให้น้องแก้มไปดูรถไฟเร็ว
ไป ไปวิ่งเร็ว